สาวแหม่ม คัทลียาพูดเปิดใจเล่าเรื่องราวความรักทั้งน้ำตาค่ะสำหรับดารานักแสดงและพิธีกรมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันอย่างดีก็คงจะเป็นสาวแหม่ม คัทลียาแม็กอินทอชนั่นเองล่ะค่ะเธอเป็นดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานเรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงคุณภาพอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เป็นอีกคนที่หน้าตาดีบุคลิกภาพก็ดีมากๆแหละค่ะล่าสุดนี้เจ้าตัวได้มาเปิดใจเรื่องราวความรักที่ไม่เคยพูดถึงที่ไหนมาก่อนในรายการ Club Friday Show ได้เล่าที่มาของฉายาเจ้าหญิงในวงการที่ได้มาพร้อมกับความกดดันเพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแค่ธรรมดาคนหนึ่งอีกทั้งเปิดใจความจริงที่ทุกคนนั้นอยากจะรู้ถึงสถานะที่แท้จริงกับคู่จิ้นในตำนานอย่างแท่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวความรักกับสามีสุดที่รักอย่างสงกรานต์แบบหมดเปลือกกันเลยเมื่อมีโอกาสถามจึงถามถึงในเรื่องของการเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงคนแรกรู้สึกยังไงทางด้านของแหม่มก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเราเป็นแค่คนธรรมดาแล้วก็ต้องขอบคุณหลายๆสื่อที่ตั้งฉายาให้อาจจะเป็นเพราะว่าเรานั้นเล่นละครเรื่องที่สองหลังจากเล่นเรื่องนี้เพื่อเธอแล้วก็พอเรื่องที่สองเนี่ยอยากจะหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้าของพี่บอยเราก็เล่นรับบทเป็นเจ้าหญิงตอนนั้นคือยังไม่ค่อยมีละครเกี่ยวกับเจ้าหญิงมากนักค่ะก็เลยพากันเรียกเราว่าเจ้าหญิงเจ้าหญิงด้วยหรือเปล่าก็เพราะว่าสื่อเป็นคนตั้งให้ด้วยแหละรู้สึกเป็นเกียรติมากแต่เราก็รู้สึกว่าเราเป็นแค่คนธรรมดาก็กดดันนะคะแต่พอสักพักใหญ่ๆเนี่ยก็มีเรื่องราวต่างๆเข้ามาเราก็กดดันนะเพราะในชีวิตจริงๆเราไม่ใช่เจ้าหญิงเราเป็นแค่คนธรรมดาสามัญคนหนึ่งที่มีรักโลภโกรธหลงผิดถูกต่างๆที่เกิดขึ้นได้ถามว่ามีหนุ่มๆมาจีบเยอะไหมเธอก็บอกว่าต้องบอกเลยนะพี่ชอตคือน้อยมากๆเพราะในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราเรียน ห้าถึงหก วันเลยเราก็ต้องลงหน่วยกิตให้มันแบบอัดแน่นให้อยู่สามวันเนี่ยเพื่อที่จะอีกสี่วันไปถ่ายละครเพราะฉะนั้นเรียนกับทำงานเนี่ยเราค่อนข้างจะหนักค่ะแล้วเราก็เลยไม่ได้ให้ความสนใจกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีใครเข้ามาหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าเรามันคว่ำๆอยู่ตลอดแหละผู้ชายเข้าหาน้อยแหม่มเองก็เจอกับหนุ่มศรรามตอนนั้นคือเขาก็ดังกว่าเรามากแล้วช่วงนั้นล่ะเป็นแฟนกับพี่แท่งหรือเปล่าเธอก็บอกว่าเป็นคำถามที่หลายคนถามมาเนื้อสนิทกันมากค่ะเพราะเล่นละครด้วยกันอย่างที่บอกชีวิตเรานั้นอยู่ที่กองถ่ายกับมหาวิทยาลัยเท่านั้นแล้วก็อยู่กับแม่พี่แท่งเนี่ยเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่เราไปเล่นร่วมกับเขาแล้วเขาดังกว่าเราแล้วด้วยความที่เราใหม่เขาก็เลยพยายามที่จะทำลายกำแพงแต่ที่คนอินกันเยอะมากๆก็เพราะว่าเราเป็นคู่ขวัญคนก็เลยพากันอินเยอะด้วยค่ะก็อินทั้งนอกจอและในจอเลยสมมุติว่ามายืนคู่กันถ่ายรูปปุ๊บก็จะมีเสียงกรี๊ดดังเข้าไปอีกที่เขาเรียกว่าคู่จิ้นคู่จิ้นนั่นแหละค่ะทุกคนก็ยังคงมองเราแบบนั้นมาตลอดว่าเคมีเราเนี่ยมันเข้ากันได้ดีล่าสุดก็เพิ่งกลับมาเจอกันอีกเรื่องนึงทุกวันนี้ก็ยังเจอกันสวัสดีการทักทายกันเหมือนเดิมค่ะถามว่าคนที่ยังมองว่าเพราะพี่แท่งอกหักจากเราเนี่ยจนทุกวันนี้ยังไม่ยอมมีใครสักคนเลยในขณะที่แบบว่าแหม่มเป็นคนที่เป็นคุณแม่ลูกสามไปแล้วทางด้านแหม่มเองก็บอกว่าโอ้ไม่ใช่อันนั้นหรอกเจ้าชายกลัวฝนตัวจริงจนกระทั่งเจอพี่กบกับมอสแล้วเนี่ยก็คุยกันไป เขาก็บอกว่าตาคนนั้นน่ะหาคนอยู่ด้วยยากเป็นเจ้าชายที่กลัวฝนครั้งแรกที่เจอกับคุณสงกรานต์เจอกันยังไงที่ไหนก็เป็นการนัดให้เราไปเจอกันกับเพื่อนๆค่ะเพื่อนเป็นคนนัดให้ซึ่งวันนั้นเพื่อนๆก็อยู่ด้วยพอเราไปถึงร้านเพื่อนๆก็นัดไว้เปิดประตูเข้าไปเขาก็ลุกขึ้นยื่นให้เราเราก็แอบคิดเหมือนที่พ่อทำให้แม่เลยก็รู้สึกประทับใจเบาแต่ยังไม่ได้ชอบหรือปิ๊งเลยนะในตอนนั้นคือเพื่อนๆก็พยายามจะเซตให้เขานั้นนั่งตรงพอดีกับเราแหละก็มีการแบบมาถึงก็ลุกขึ้นแล้วก็มานั่งใกล้กันแต่มีเคสที่เราเจอเขาก่อนหน้านั้นอีกก็คือเราจำเขาไม่ได้คือตอนนั้นเนี่ยไปเจอกันที่โปโลที่ออกกำลังกายแล้วแหม่มเองก็อยู่กับพี่ไก่แล้วก็บีบีเดินมาสวัสดีครับพี่ไก่แล้วก็คือตอนนั้นเนี่ยเรากำลังคุยกันเรื่องที่ไปดำน้ำเขาก็แนะนำว่านี่แหม่มนะแหม่มนี่บีบีนะช่วงนั้นคือเราก็มนุษยสัมพันธ์ดีเราก็ชวนเขาไปดำน้ำด้วยไหมคะซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยคุณบีบีเขาก็มาเล่าให้เราฟังที่หลังเขาเจอเราก่อนแล้วเราก็ยังชวนเขาไปดำน้ำเลยตอนที่มาเจอเขาอีกครั้งนึงเนี่ยตอนนั้นคือถ้าถามว่าเขาสเปคไหมตอนนั้นคือเราก็อายุสามสิบสองแล้วไม่ใช่แบบยี่สิบสองเพิ่งเรียนจบแล้วก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาประมาณนึงแล้วความรู้สึกคือไม่ได้เหมือนแบบหนุ่มๆสาวๆเพิ่งจะเจอกันแต่เห็นว่าบีบีเขาประทับใจตั้งแต่ตอนที่เจอกันที่โปโลคลับแล้วคือเราไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราหน้าคว่ำมากไม่รู้ว่าหน้าเป็นอาวุธหรือเปล่าคนเลยไม่ค่อยเข้ามาหาเราพูดตรงนี้เลยมีคนพูดด้วยว่าเรายิงตอนนั้นเนี่ยบีบีเขาเหมือนว่าคุ้นๆว่าเราเป็นคนในวงการแต่ด้วยความที่เขาเป็นเด็กเรียนในเมืองนอกมาตั้งแต่เด็กไม่ค่อยได้ดูทีวีละครไทยสักเท่าไหร่เพราะมุมนี้หรือเปล่าที่ทำให้แหม่มรู้สึกดีเพราะว่าเขาไม่ได้ถามหาว่าเพราะอะไรเราเป็นคนในวงการหรือเปล่าอะไรอย่างนี้คือจริงๆแล้วค่ะพี่ชอตคือเขาเองก็เข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจแบบว่าสนใจผู้หญิงคนนี้แต่ไม่ได้สนใจว่ามีชื่อเสียงหรือว่าอะไรแล้วคือเขาชอบที่เขาค่อยๆเข้ามาเรียบร้อยไม่ได้จู่โจมเราเข้ามาความสัมพันธ์เองก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าแลกเบอร์ค่ะแล้วก็ส่งข้อความหากันประมาณนึงก่อนจะค่อยนัดกันออกมาเจอกันนานไหมที่กว่าจะเป็นแฟนกันพี่ชอตเชื่อไหมว่าไม่เคยนัดแนะสรุปวันนี้เราเป็นแฟนกันแล้วนะคือไม่มีวันครบรอบเพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบเซอร์ไพรส์แต่ในตัวของเขาเองก็มีความโรแมนติกอยู่แล้วในความเป็นสุภาพบุรุษของเขาน่ะแบบวันเกิดเราเขาก็จะทำกับข้าวให้ทานลูกๆก็จะแซวว่าวันเกิดแม่ๆไม่พาไปไหนหรอเขาก็บอกนี่ไงวันเกิดทำกับข้าวอร่อยให้กินเรียกได้ว่าก็เป็นการเปิดใจคุยกันแบบหมดเปลือกเลยละค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมสามารถไปหารับชมได้ในรายการ Club Friday Show ได้เลยค่ะ